ของช่องทางของดูมันดิค่ะ Into the New Universe เป็นยังไงครับสำหรับงานนี้
โอ้ก็ เอาเรื่องอยู่นะครับ <laughs> ก็ตั้งใจมากๆครับ แล้วก็ จริงๆเราก็พยายามเก็บงำนะฮะแต่ว่าก็ไม่ค่อยอยู่กันเท่าไหร่
อ่า
<laughs> ก็รู้สึกว่า เราต้องพัฒนาตัวเองเนาะให้ก้าวกระโดดแล้วแหละเราก็ต้องพยายามที่จะทำคอนเทนต์ใหม่ๆที่แปลกๆหรือว่าน่าสนใจนะฮะให้ทางผู้ชมนะฮะได้รับความสนุกแล้วก็ความบันเทิงนี้นะฮะก็เลย นะฮะก็เลยคัดสรรพยายามคัดสรรแบบ ซีรีส์นะฮะที่คิดว่าทุกคนแบบน่าจะสนใจแล้วก็คิดว่าหลาย ๆ เรื่องยังไม่มีใครเคยเล่าไม่มีใครเคยทำอย่างเงี้ยครับออกมาครับผม
ทำไมถึงคัดเลือกซีรีส์ที่ค่อนข้างหลากหลายรสชาติมารวมในจักรวาลในนี้
ใช่ครับก็อย่างที่บอกว่า Into the New Universe นะฮะเราก็พยายามอยากจะให้เป็นจักรวาลใหม่อยากให้ทุกคนหันมามองว่าเฮ้ยทางดูมันดิได้ทำอะไรแบบนี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็ พยายามคัดนิยายหรือว่าเนื้อหาที่เรารู้สึกว่าเราน่าสนใจอย่างข้ามฟ้าเคียงเธออย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราคิดเองแล้วก็ให้เขาไปเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเหมาะกับน้องของเรา อันนี้ยังไม่มีใครเคยทำ หลาย ๆ เรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นนะฮะอยากเล่นกับอานนท์พี่เถนคนกลางนะครับ Zomvivor ดื้อเฮียก็หาว่าซนที่คนแบบรอนานมากๆนะครับผมหรือว่าพบเธอเหมือนกันก็คือทุกเรื่องคือจัดเต็มแน่นอนครับ
เราทุ่มงบประมาณเข้าไปขนาดไหนฮะในการสร้าง
เยอะมากครับจริงๆก็ตอนนี้ก็ ขาอ่อนอยู่นะ <laughs> ก็เลยมีความคิดว่า เฮ้ย แบบว่า มันเกินตัวเราไหมแต่อย่างที่บอกว่ามาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องสู้กันทุกด้านทั้งตัวเราเองแล้วก็น้องๆด้วยนะฮะเรารู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้ได้นะฮะเชื่อมั่นมั่นใจลงมือทำครับผม
เราเตรียมความพร้อมให้น้องๆในค่ายยังไงฮะ
ก็จริง ๆ แล้วอะฮะก็ เราก็มี แบบว่าเขาเรียกว่ามีครูที่ดีอยู่ด้วยฮะครูก้าหรือว่าอื่นๆอีกมากมายที่เราต้องไปฝึกฝนฝึกซ้อมจริง ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าก่อนที่เราจะทำซีรีส์เนี่ยยังไงเราต้องเตรียมให้ดีที่สุดอยู่แล้ว จริง ๆ ที่ให้ทุกคนดูครับมันก็คือตัวอย่างนะฮะ teaser จริงๆเดี๋ยวมันจะมี pilot อีกบางเรื่องอาจจะเป็นตัวอย่างเต็มเลยบางเรื่องก็ยังจะมี pilot ให้ดูอีกอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ดูติดให้ลองติดตามแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นพัฒนาการของน้องแน่นอน ยังไงการเตรียมการเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราไม่อยากดูถูกคนดูเราตั้งใจทำออกมาให้มันมีคุณภาพที่มันเหนือชั้นกว่าคนอื่นแน่นอนครับผม
line up ใหม่ที่เปิดมาด้วยดูมันดิ Music เป็นไงฮะ
อ๋อ DMD Music อย่างที่ทุกคนเห็นว่าทางเราอะฮะเรามีเพลงเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบการ cover เพลงหรือว่าเพลง OST ของซีรีส์ใช่ไหมครับ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคถึงเวลาแล้วแหละที่เราอาจจะต้องเปิดช่องแยกนี้ออกมาเพราะเราก็อยากจะลุยงานเพลงให้เต็มที่เพราะว่าน้องๆเราอะแทบทุกคนเลยก็คือมีศักยภาพในการร้องเพลงกันสูงพอสมควร ก็อยากจะพัฒนาน้องๆ แล้วก็เนี่ยแหละฮะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ น้องๆได้แบบ shining ออกมา แล้วก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง แล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนจะสนับสนุน DMD Music ด้วยนะครับผม
เปิด line up มาแล้วเสียงกรี๊ดกระหน่ำฮอนทั้งข้างในข้างนอกความรู้สึกอุ่นใจขึ้นไหมพี่อ๊อฟ
โอ้โห อุ่นใจครับ อันนี้ก็เหมือนโล่งจริงๆบอกเลยว่าเป็นงานที่กดดันมาก ก็คือแบบจะร้องไห้ตลอดเวลาเพราะรู้สึกเครียดแบบ เรารู้สึกว่ามันมีปัญหาเฉพาะหน้าที่เราต้องแก้ตลอดเวลาคือทุกคนจะเห็นว่าเราแบบวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดอย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโล่งใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับที่เราได้จัดงานแบบนี้นะฮะเรารู้สึกเราภูมิใจกับการเริ่มต้นที่ดีแบบนี้นะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆขอบคุณลูกค้าทุกท่านขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงจริงๆที่เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการผลักดันที่ทำให้เราแบบมาสามารถจัดงาน Light Up แบบนี้ได้ครับ
น้องๆบ้างมีคนไหนอยากพูดความรู้สึกสำหรับวันนี้บ้างครับ รู้สึกวันนี้เป็นไง ซีนิวก็ได้
นิวก็ได้
ครับ
ครับก็ วันนี้รู้สึกยังไงโห ตอนแรกตื่นเต้นมากๆเลยครับตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วเฮียก็ด้วยครับเฮียก็บอกว่าเมื่อวานตื่นเต้นมากๆนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับเลยครับรู้สึกว่ามันเป็นก้าวแรกอย่างที่พี่อ๊อฟบอกเราเป็นเหมือนบริษัทเล็กๆอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่แบบต้นกำเนิดมาตั้งแต่แบบว่าไม่กี่คนอ่ะแล้วก็เหมือนพัฒนาแล้วมีเจอเด็กใหม่แล้วก็มีมากฝีมือด้วยแล้วก็แบบว่า มันภูมิใจอ่ะมันเป็นความตื้นตันแล้วเรารู้สึกภูมิใจตัวพี่ออฟมากที่แบบว่า พยายามพาเด็กทุกคนมาแล้วก็ทำโปรเจกต์หรือลงทุนอะไรแบบว่าบางอย่างไม่ได้ผลตอบแทนด้วยซ้ำต้องการให้คนดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากรู้สึกดีใจทุกเรื่องมากๆเลยครับผมได้เห็นแบบ เนี่ยอยากกลับไปอ่านเทแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> ครับผม
เราก็
ดีใจมาก
เรามีความสุขคิดว่าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขครับทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงทุกคนแบบ กรี๊ดหรือว่าส่งกำลังใจให้เราอย่างเงี้ยบนเวทีอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกมันปลื้มใจมากๆครับทุกครั้งที่แบบเปิด teaser ทุกเรื่องทุกคนก็ให้กำลังใจกันทุกเรื่องเลยปีหน้าก็ Into the New Universe ครับ
ใช่ก็ฝากพวกเราด้วยบ้านดูมันดีทุกคนเลยครับมีน้องใหม่เจนใหม่ด้วยนี่ แล้วผมก็ฝากด้วยครับ
ต่อไปแม็กนัทกัน สลับกันสลับกันลูกสลับกัน เดี๋ยวก็ยิ้มให้เดี๋ยวมา
ครับก็ดีใจมากๆครับวันนี้ที่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเก็บเป็นความลับแล้ว เพราะว่าเราเก็บความลับเกือบจะไม่อยู่แล้วครับ ก็วันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่ได้ทั้ง ได้มีโอกาสแสดงนะครับผม Two Worlds แล้วก็ดื้อเฮียก็หาว่าซนนะฮะแล้วก็ของค่ายด้วย Zomvivor นะครับ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมในวันนี้ที่แบบตอนที่แบบเหมือนทุกคนจะได้รู้แล้วแบบพวกเรามีอะไรเตรียมไว้บ้างครับก็อยากจะขอบคุณพี่ออฟมากๆครับผมสำหรับโอกาสครั้งนี้จริง ๆ ครับก็ สัญญาว่าผมจะทำเต็มที่แน่นอนครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับทั้ง ดื้อเฮียก็หาว่าซนแล้วก็ Two Worlds เลยครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ติวเตอร์ยิ้มต่อเลยลูก
ติวเตอร์ยิ้มมา นะ come on
เดี๋ยวสลับเข้าไปให้
<coughs>
ครับ ครับก็อยากขอบคุณทางพี่ออฟแล้วก็ทาง ทีมงานหรือว่านักหรือว่าคนที่สนับสนุน support หรือว่าคนที่ลงทุนนะฮะก็อยากขอบคุณมากๆนะที่ support ทุกเรื่องหรือว่าแบบบางเรื่องเนี่ยก็อยากแบบขอบคุณสปอนเซอร์ที่ support พวกเราด้วยนะครับก็ ในเมื่อพวกเราได้โอกาสแล้วก็จะทำให้แบบเต็มที่ครับในทุกๆโปรเจกต์ครับที่แบบได้รับโอกาสในการเล่นครับก็ ดีแน่นอนครับ
ครับผมก็ดีใจนะครับที่จริงๆเราสองคนก็ได้มีโปรเจกต์ใหม่อีกถึง 3 โปรเจกต์ครับ ก็มี Zomvivor มีพี่เจตคนกลาง แล้วก็ มีใช่ครับ ก็มีซีรีส์ที่เราจะไปถ่ายทำกับทางทีมเกาหลีครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่จริง เรื่องซีรีส์ของเกาหลีของเราก็เพิ่ง confirm เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเองครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าเหมือน เราก็ชอบดูซีรีส์เกาหลีอยู่แล้ว แล้วเราจะได้ไปเล่นกับทางเกาหลีเนี่ยครับก็รู้สึกแบบดีใจมากๆครับก็ต้อง ขอบคุณทางแบบ partnership ครับก็ ทางผู้ใหญ่เกาหลีแล้วก็พี่ออฟด้วยครับที่ให้โอกาสต่างๆกับพวกเราครับผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
เดี๋ยวมันครับ แล้วเจมส์เข้าไปลูก
ครับผม
ครับ
ก็ เฮียกานนท์นะครับผมก็เราได้เห็น pilot ของเฮียกานนท์แล้วครับผมก็ รอมานานแล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าได้เห็นตัวเต็มจริงๆไม่น่าตัวเต็มเนาะ
ยังครับผม
ยัง
ใช่ก็แต่แบบว่าคือไอ้ก่อนอื่นอะเราต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่ถ่าย pilot หรือว่าถ่ายอะไรแบบเนี้ยเราแทบจะแบบไม่ได้ดูแบบอยู่หลังกล้องเลยว่าแบบซีนนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราตัดสินใจที่แบบจะมาลุ้นตอนที่ on พร้อมๆกันเลย ซึ่ง pilot นี้ก็เป็น pilot ที่เราได้ดูแบบพร้อมกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่า แบบเราก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่แบบให้เสียงการตอบรับกับพวกเราเป็นอย่างดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับผมที่คอย support พวกเราหมดนี้เลย แล้วก็คอยติดตามคอยให้กำลังใจจนกระทั่งเกิดวันนี้ขึ้นมาได้ ก็ขอบคุณมากๆเลย
ครับแล้วก็พบเธอก็ต้องขอบคุณทางพี่ออฟนะครับผมแล้วก็ทางพี่นัทนักเขียนนะครับผมที่ให้โอกาสเน็ตเจมส์นะครับผมได้เล่นพีเรียดครับผมก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ของพวกเราก็หวังว่าทุกคนจะชอบพบเธอนะครับผม
ครับผม
ทอมมี่จิมมี่เนี่ยมา พูดถึงความรู้สึกกันไปป๊อปปี้ไปลูก
ครับ
ทอมมี่มาก่อน
ขยับขยับออกมา
ครับ
ก็สำหรับครั้งนี้นะฮะก็ อย่างที่ทอมเคยบอกทุกๆสื่อเลยนะครับ ก็พี่ออฟเก่งมากจริงๆฮะแบบบ้านเราแต่ก่อนคือมันเริ่มจากการแบบทำ YouTube ค่อยๆแบบผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ จนแบบมีกระแสเข้ามา แล้วจนวันนี้ทอมเป็นคนที่แบบอยู่หลังเวทีนะฮะแล้วเห็นพี่ออฟขึ้นมา present แบบการแบบทำโปรเจคเตอร์ทำอะไรต่างๆครับคือพี่ออฟเก่งมากฮะแล้วก็แบบเราก็ยืนแบบตบมือให้กำลังใจพี่ออฟเสมอแบบรู้สึกแบบ สำหรับทอมที่เป็นน้องในน้องของพี่ออฟนะฮะหรือว่าน้องในสังกัดนะครับก็ แบบปลื้มปริ่มใจมากๆครับพี่ออฟลงมาแล้วทอมแบบรู้สึกแบบอดไม่ไหวที่จะแบบว่าตบมือให้แล้วแบบเข้าไปกอดให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ทำให้แบบ บ้านของเราแบบว่าใหญ่ขึ้นจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆสปอนเซอร์เลยนะครับที่แบบว่าสนับสนุนพวกเรานะครับผม ก็ขอบคุณพี่ออฟด้วยครับ ให้โอกาสน้องๆนะฮะ
ครับผมก็ผมมาร์กนะครับผมก็ จะว่ายังไงดีเราเริ่มมาตั้งแต่แบบก้าวแรกเลยเนาะพี่เนาะก้าวแรกตั้งแต่เราทำดูมันดิเลยครับ
ซึ่งออกเงินกันเองไปเที่ยวกัน
โดนโกงไปเที่ยวกันเองแล้วก็แบบหาคอนเทนต์ทำกันเองด้วยนะตอนเริ่มนี่เรา ล้มลุกคลุกคลานมาเลยนะครับผมแล้วก็จนมาถึงวันนี้บริษัทเราใหญ่ขึ้นมากครับผมซึ่งมันจะไม่มีวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าพี่ออฟยังไม่ยืนหยัดอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทุกคนที่แบบสามารถ ให้กำลังใจกันจนถึงวันนี้นะครับผมรวมถึงตัวผมเองด้วยนะฮะซึ่งแบบบางทีก็ <laughs> หมดไฟบ้างอะไรบ้างก็ยังมีแบบพี่ออฟคอยแบบให้กำลังใจเฮ้ยเราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็เพื่อนด้วยทั้งเจนหนึ่ง ด้วยครับผมซึ่งผมมีความที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความลึกซึ้งนะฮะเขาเรียกว่าเราสู้มาด้วยกันเราสู้มาด้วยกันสู้มาด้วยกันจริงๆนะฮะจนถึงวันนี้ อยากบอกว่ารักทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกคนมากขอบคุณพี่ออฟขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนขอบคุณสมาชิกของดูมันดิทุกคนรวมถึงเจนใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับนะฮะ new gen ด้วยนะฮะ ครับผม
ฝากซีรีส์หรือเราพูดก่อน ครับผมก็จริงๆก็อยากจะขอบคุณ พี่ๆนักข่าวทุกคนแฟนคลับทุกคนแล้วก็จริงๆก็ภูมิใจในกับแบบค่ายของเรามากเพราะจริงๆก็คืออย่างที่บอกคือเราเติบโตขึ้นเยอะมากครับทุกคนแบบตั้งใจรวมถึงพี่ออฟด้วยก็คือช็อกเหมือนกันครับที่เห็นพี่ออฟก็ไป present แล้วบอกด้นสด คือผมไม่เคยเห็นพี่ออฟในมุมนี้มาก่อนจริงๆ
เก่งมาก
ส่วนใหญ่น้องๆจะเห็นแต่ความ
ใช่แต่พี่ออฟจะหลบหลังกล้องตลอดครับ
พี่ออฟเก็บของไว้อยู่ไง
ใช่นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเชื่อว่าแบบพี่ออฟแบบทำงานหนักทำงานหนักมากจริงๆก็อยากขอบคุณผลงานทุกผลงานที่พี่ออฟแบบผลิตขึ้นมาเพื่อตอบแทนทุกๆคนที่รอดูแล้วก็รู้สึกว่าพี่ออฟแบบเขาแบกรับภาระทุกอย่างไว้จริงๆเราพวกเราแบบจริงๆมีหน้าที่แค่หน้ากล้องด้วยซ้ำเนาะแต่คือเราอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยคิดในบางอย่างมีบ้างแต่รู้สึกว่าคนที่แบบแบกรับทุกอย่างจริงๆครับจริงก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนแล้วก็ทุกคนที่คอยสนับสนุนดูมันดิทุกท่านนะครับก็ ฝากสนับสนุนพวกเราค่ายของเราด้วยนะครับต่อไปแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ ครับผมก็ทุกๆเรื่องเลยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ไม่มีอะไรวันนี้ลูก
สองเรื่อง
ครับผมก็จิมมี่นะครับ โหยวันนี้ รู้สึกภูมิใจแทนทุกคนมากเลยที่แบบมี คือเราไม่เคยคิดเลยว่าดูมันดิจะมีงาน line up เป็นของตัวเองด้วยซ้ำอะที่ผมเคยคิดอะแล้ววันนี้มันก็มีแล้วแล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนทุกๆคนที่ได้มีผลงานออกมาครับผมแล้วก็ ก็ฝากด้วยครับผมกับซีรีส์เรื่อง Zomvivor ที่ผมได้เล่นแล้วก็ทุกคนได้เล่นกันหมดเลยอันนี้น่าจะเป็นรู้สึกว่าเป็นซีรีส์เรื่องที่ผมน่าจะ คิดว่าทุกคนอยากจะเห็นมันมากเหมือนกันใช่แล้วก็ตื่นเต้นมากที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงเรื่องนี้ครับเพราะว่ามันแปลกใหม่มากเราก็ไม่คิดด้วยว่าพี่ออฟจะ ทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้ขึ้นมา ตอนที่บอกว่าเล่นไหมจิมมี่เล่นครับพี่ออฟเอาเลยอะไรอย่างนี้ครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือรู้สึก ดีใจมากที่ซีรีส์ที่ผมได้มองมัน ตอนแรกที่ว่าผมจะได้รับ เล่นนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพมันได้ออกมา อย่าง ดีครับ แล้วก็มันผ่านไปได้ด้วยดี ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็คนที่ได้มาเล่นก็เหมาะสมมากใช่รู้สึกดีใจกับทุกคนมากจริงๆใช่ครับ หมอพี่ครับ
ครับผม ครับก็ เอาจริงจากทุกท่านนะครับผมว่าหลายๆคนได้พูดมาแล้วแหละความในใจทั้งหมด รวมถึงรูปแบบงานที่เราได้เห็นกันในวันนี้แล้วใช่ไหมครับผมว่าความเติบโตเนี้ย มันจะเป็นไปไม่ได้เลยอย่างที่ทราบนะครับคือขาดไม่เป็นไปไม่ได้คือขาดแฟนคลับ พี่ๆสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจในซีรีส์ทุกเรื่องรวมถึง ความตั้งใจทำงานและผลิตคอนเทนต์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ของบ้านดูมันดิ ผมเชื่อว่าบ้านนี้ก็จะเป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวหนึ่งเล็กๆในตอนก่อนจนวันนี้มันใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้น แล้วก็เชื่อครับว่าในอนาคตมันจะใหญ่ขึ้นไปอีกพร้อมที่จะผลิตสิ่งดีๆ สู่ประชาชนสู่คนที่คอยรอหรือรอคอยนั่นเองนะฮะยังไงก็เชื่อว่าเราจะผลิตในสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ได้ครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับก็คอย support แบบนี้ตลอดไปครับและก็ขอชื่นชมอีกหนึ่งท่านที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้ผู้มีพระคุณของผมเองพี่ออฟขอบคุณมากๆนะครับ
น้องๆก็คือผู้มีพระคุณของผม
งั้นพี่ออฟปิดท้ายทีแล้วกันครับ
นะต้องให้เขาปิดท้ายจริงๆนะฮะเพราะเมื่อกี้ผมลอยคอไปแล้วเมื่อกี้
ได้เลย โอเค โอเคในจริงๆในทุกๆซีรีส์อย่างที่บอกเราพยายามอยากจะหาความแตกต่างนะครับจริงๆปีหน้าเราก็รู้ว่ามีซีรีส์พีเรียด เยอะพอสมควรนะครับจริงๆเราก็ plan ไว้นานมากๆแล้วเหมือนกันแล้วก็แบบตกใจเฮ้ยมีคนทำเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรครับจริงๆอยากจะบอกว่าที่เราบอกว่าเราอยากจะทำให้มันดีที่สุดเนี่ยที่คุณภาพให้มัน นำหน้าหรืออะไรเราไม่ได้ต้องการแข่งกับใครนะฮะจริงๆเราแข่งกับตัวเองเพราะเราแค่รู้สึกว่า เรามั่นใจอะว่า quality is the king นะฮะมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว เราต้องแข่งกับตัวเองแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นพีเรียดไม่ว่าจะเป็นหนัง horror ซอมบี้ไม่ว่าจะเป็น ทุกเรื่องเลยนะฮะ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจของพวกเราทุกคน เราคิดว่าความตั้งใจเนี้ยจะออกมาสู่สายตาประชาชนนะฮะในปีหน้า จะพยายามทำให้ทันทุกเรื่องนะครับ
หัวเราะเลย
ครับก็ฝากดูมันดิด้วยนะครับ แล้วก็มันดีเวิร์กด้วยนะครับ ก็ฝากเอ็นดูพวกเรา ด้วยนะฮะเราก็ยังย้ำแหละต่อให้แบบทุกคนก็จะแบบเฮ้ยทำไมถ่อมตัวแต่มันก็คือความจริงเนาะเราก็ยังเป็นแบบบ้าน3ชั้น4ชั้นครึ่งที่ทุกคนพูดอยู่นะฮะ <laughs> เราก็ยังแบบ แต่เราจะพยายามที่จะเป็น10ชั้น20ชั้นนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าความตั้งใจของทุกคนเนี่ยของพวกเราดูมันดิจะทำให้พวกเราแบบ เติบโตมากขึ้น แล้วก็อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ฝากดูมันดิไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ